สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน พาทุกท่านมารับชมบ้านใหม่นะคะ สไตล์แบบอบอุ่นเลยนะคะ ในราคาที่จับต้องได้นะคะทุกท่าน พิกัดอยู่ที่หมู่บ้านถนนบ้านกล้วย ไทรน้อย บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ บนเนื้อที่ สามสิบ ตารางวานะคะ สองห้องนอน ปูกระเบื้องแกรนิโตขนาด หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรนะคะ หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว พื้นที่ภายในพร้อมก่อท็อปเคาน์เตอร์ซิงค์นะคะ กรอบอลูมิเนียม หนึ่งห้องโถง ปูกระเบื้องแกรนิโตขนาด หกสิบคูณหกสิบ นะคะ หนึ่งที่จอดรถภายในบ้าน พร้อมหลังคาและปูกระเบื้อง และสามารถจอดรถด้านนอกได้ด้วยนะคะทุกท่าน ในราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ราคานี้ฟรีค่าโอนนะคะ บ้านสวยพร้อมอยู่นะคะ มีเพื่อนบ้านติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ อยู่ในเขตของหมู่บ้านบางบัวทองสี่ค่ะ เป็นบ้านใหม่นะคะ บ้านมือหนึ่งเพิ่งสร้างเสร็จนะคะทุกท่าน สวยๆนะคะ ตกแต่งไว้อย่างสวยสะอาดดูดีมีระดับกันเลยทีเดียวนะคะ โซนด้านหน้านะคะ มีพื้นที่เหลือๆจัดสวนไว้ด้วยนะคะ ดูอบอุ่น ภายในก็สะอาดสะอ้านค่ะ ตกแต่งไว้อย่างเรียบหรูดูดีกันเลยทีเดียวนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการนัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจนะคะ ทักผู้ขายไปได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน กดเข้าไปรับชมกันก่อนได้นะคะ ถ้าถูกใจยังไงสามารถติดต่อเข้าไปนะคะ นัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้เช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ